สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วเด้อพี่น้องก็ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งคือเก่าครับก่อนอื่นกับสวัสดีปีใหม่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมครับเป็นคลิปแรกแหกมานของปีเลยครับนี่ ตอนท้ายคลิปนี้คือวันที่1 มกรานะครับ2564ครับโอ้65สนุกเว้ย ปีใหม่วันใหม่ครับพี่น้องครับนี่ มาเปิดศักราชใหม่นี่ครับอยู่หนองนาแซงเลยพี่น้องน้ำเต็มเลยครับนี่ หนองที่ผมมาถ่ายบัวล่ะครับแต่ว่าเพิ่นลอกใหม่แล้ว มันก็สิเห็นแต่น้ำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พามาเบิ่งน้ำเลยครับสิพามาเบิ่ง ควายครับมาเบิ่งคอกควายฟาร์มควายแบบระดับพื้นบ้านครับแต่ว่า เป็นสายพัฒนาเพิ่นเริ่มอัปเกรดใหม่แล้วเด้พี่น้องครับนี่ เริ่มมีราคาเริ่มมีอย่างมาแล้ว แต่ว่าก็ถามข่าวนอกรอบแล้วว่าผมก็ย้ายมาครับน้ำท่วมแล้วพะนะปีนี้น้ำดีหลายพี่น้อง นี่อยู่กับเจ้าของแล้วพี่น้องครับก่อนอื่นก็ไปรู้กับเจ้าของแล้วก่อนตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาตามไหมถือไหมเว้าใกล้ๆเด้อ ตาแนะนำซื้อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
ผมสฤษดิ์ ลามบุดีครับ
อันนี้บ้านหยังครับ
บ้านหินลาดครับ
บ้านหินลาดตำบล
ตำบลสามสวน
อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเนาะตาเนาะ
ครับ
เป็นเจ้าของฟาร์มหยังครับมีซื้อฟาร์มบ่
<laughs>
ฟาร์มดาวค้างฟ้าแม่นบ่
ครับ
ดาวค้างฟ้าฟาร์มเด้อพี่น้องครับนี่
ครับ
มีควายอยู่ในดูแลจากตัวตา
13 ตัวครับ
โอ้ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยเอาเลยเนาะ
ครับ
แม่ใหญ่ๆแม่แรกนี่เด้ครับนี่ซื้อหยังเพิ่นน่ะ
ซื้อบัวขาวครับ
บัวขาวป้าซื้อบัวขาวผุนหรือเนี่ย
ครับ
แต่ว่าคือทรงสูบๆแต่ตาบ่ค่อยมีหญ้าให้กินติเนี่ยตัวนี้
<laughs> ทอคือกัน
ตี
เฮ้ยมันมีอยู่มันสิออกลูกหรือด้วยนะ
เนี่ยตัวนี้ท้องตี
เออ
โอ
มกราเนี่ยมันจะคลอดอ่ะ
้ครับ เลี้ยงควายมันหลายปีบันไดแล้วครับเนี่ย
5 ปีครับ
5 ปีแล้ว
ครับ5 ปี
ปีแรกเลี้ยงจากตัวปีแรกที่แรกเลยอ่ะ
เลี้ยงหาเมครับ
หาแม่เลยที่แรกทุ่มเลยมันบ่
ครับ
แต่ก่อนสิมาเลี้ยงควายได้เฮ็ดหยังครับ
เฮ็ดอ้อยครับ
ปลูกอ้อยคือกันกับผมนี่ล่ะว่าติ
ครับ
คือได้หมุนเวียนมาเลี้ยงควายจะเป็นได้ปลูกอ้อย
มันปลูกอ้อยมันก็ได้อยู่ดอกครับมันหังเบิด บัดเวลาเขาไปใส่ปุ๋ย ฉีดยา
วน
ให้น้ำ
ครับวนไปหามันเบิดคือเก่ามันบ่
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนแนวเลยครับได้แรงบันดาลใจจังไดคือคิดว่าสิเลี้ยงควายซั่นคุณตาแต่แรกอ่ะ
ได้แรงบันดาลใจคือว่า เคยเลี้ยงควายครับ
โอ้แต่เก่าแต่ก่อนพุ่นเนาะ
ครับเคยเลี้ยงควายมันคือได้เบิด
ครับ
เลี้ยงงัวมาเรื่อยๆนะ
โอ้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายสับกันมาเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าแม่นี่ก็มาอยู่น้ำเจ้าแต่ปีแรกพุ่นติเนี่ย
ครับ
เอ้บัวขาว
ครับ
ได้ลูกจากตัวแล้วครับแม่บัวขาวนี่
ตัวที่ 5 อยู่ในท้องครับ
โอ้ ตัวที่ 5
ครับ
ความสูงเพิ่นเท่าไหร่เนี่ยคุณตาตัวเหนียว
136 ครับ
โอ้ นี่ละสายพัฒนาเริ่มซ้ำนี่ละเนาะ
ครับ
โอ้ ตาเพิ่นงามถึงเนาะ ตาแต้มดีเด้อบ่พี่น้อง
ครับ
ไปตาไปชมตัวใหม่อีกครับบัดนี้
ครับ
ควายเรามีหลายเด้อพี่น้อง มีทั้งรุ่นแม่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่เด้อเนาะตาเนาะ
ครับมีสู่รุ่นแล้วครับ
ไปครับ คลิปแรกแหกมานี่สิให้พี่น้องชมเด้อครับ แต่ว่าเราว่าสิมีตัวเปิดอยู่ก็ค่อยรอเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง คลิปแรกชมอย่างเดียวเนาะตาเนาะ
ครับ
เอาแม่นี่เด้อครับ ซื้อหยังเนี่ย
ซื้อฝีครับเนี่ย
ซื้อฝี
ครับ
แม่นี่รู้สึกว่าสิงามกว่าหมู่บ่นี่
เออ แม่นี่เขาให้ 85 ครับเนี่ย
โอ้ เพิ่นมาให้ราคาแล้ว
เออ เพิ่นบ่มาเห็นมาเอาวะ
เจ้
เออ
โอ้ ตาแต้มแก้มจ้ำ มีท้องบ่ครับเนี่ยตอนนี้
ท้อง 6 เดือน
6 เดือนแล้ว ทับพ่อใดไว้ครับ
ทับไอ้ โอ้ ควายบ้านหินลาดวะ บ้านเต้าวะ
โอ้
ทางบ้านเต้าวะ
ทางพุ่นติ เพิ่นมีควายงามติครับทางพุ่น
มันก็มีควายพ่อพันธุ์ ลูกบอกเก้าเจริญว่าซั่น
ลูกเก้าเจริญ
ครับ
ห่วย ผมสิบ่ได้นำหาสิซื้อหรือสันมื้อเนี่ย
<laughs> มันบ่ตัวใหญ่ดอก
ติ ว่าตัวใหญ่หรือ
เออ ควายน้อย ควาย 2 ปี 3 ปีนึง
โอ้ นั่นว่ามาตรฐานแม่
เออ
น้ำเชื้อแข็งแรง อันนี้ลูกเพิ่นติคุณพ่อ
เออ นั่นล่ะลูกอะ
ลูกเพิ่นนี่เดี๋ยวได้แม่ได้พ่อได้มาเนี่ย
พ่อสายอุทัยครับ
สายอุทัย บิ๊กอุทัย ลูกก็งามเด้เนาะ ผลลูกสาวพ่อแม่เนาะ
ครับ มันสิสูงเท่าแม่เลยดิเนี่ย
เนี่ย อายุหลายปานใดลูกเพิ่นน่ะ
ได้ขวบได้ปี
ปีหนึ่งเนี่ยสูงเท่าแม่แล้วอะ
ครับ ครับ
นี่ละพี่น้อง ควายสายพัฒนาครับ แม่ระดับธรรมดาเนี่ยก็ใหญ่ไวเนาะตาเนาะ พุ่นน่ะ เบิ่งดูพุ่นพี่น้อง โอ้ ตาแต้มแก้มจ้ำ
เออ
ลูกสาวเพิ่น ไป โตต่อไปบัดนี้ ถ่ายแม่ก่อนเนาะตาเพีย
เออ
โอ้ ท้องเบิดสุดโตเลยติควายเจ้าเนี่ย
เออ ตัวนี้ออกประมาณเดือน 3
ออกเดือน 3 โอ้ ตัวนี้ถอยย่างเลยพี่น้อง เห็นคนแปลกหน้า
ย่านนายฮ้อย
ย่านนายฮ้อย โอ้ เพิ่นย่านมาซื้อเพิ่นติ
เออ ย่าน
มาถ่ายรูปซื้อๆดอก
มาถ่ายรูปซื้อดอก
มาถ่ายรูป มาเป็นนางเอกให้เนี่ย
เออ เป็นนางเอกให้เราด้วยนะ
ว่าไหน อยู่ในฮ่มเด้พี่น้องนี่ อายุเพิ่นหลายแล้วติครับตัวนี้
โอ้ ตัวนี้ลูกหกเจ็ดตัวละ
ป๊าด แสดงว่าเป็น 10 กว่าปีแล้วเด้เนาะนี่เนาะ
เออ ว่าตัวนี้ 10
อยู่ในท้องนี้ได้พ่อได้ทับไว้เนี่ยครับ
สายไอ้ใบหยกครับ
สายใบหยกเบิดเลย
ครับ
อ่ะ มาเบิ่งตัวนี้บัดนี่
นี่ลูกอีเหลครับเนี่ย
ใส่ตัวใด เนี่ย ชื่อเลนั่นติ
นั่นเด้อีเหล
โอ้ นั่นอีแม่เล แม่เลคาราบาว งวกปุ๊บเลยติแม่เลน่ะ
เออ นั่น นั่นลูก โอ้ ลูกเนี่ย ลูกสาวสองสาวเนี่ย
เนี่ย
เออ
โอ้ เจ้ามีห้าแม่ติในคอกเจ้านี่ติตัวหนึ่ง
เออ
ตัวนี้แม่เล แม่เลอายุจักปีแล้ว
โอ้ย ซ้ำกันกับอีนั่นเลย เป็น 10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วเนี่ย ลูกเพิ่นน่ะ
เออ เนี่ยลูกอะ
ป๋า ลูกเพิ่นได้เล่าได้มันคือยาวอาลาดแท้เนี่ย
เพชรดำครับเนี่ย
เพชรดำ
ครับ
ป๊าด
ทับ ยาว ไอ้สายปศุสัตว์
สายปศุสัตว์เลย
ครับ
อายุจักปีแล้วครับ ลูกสาวเพิ่นเนี่ย
ท้องแล้วเด้เนี่ย
ลูกสาวติ
เออ ลูกสาวนั่นแหละท้องแล้ว ทับใบหยก สายใบหยก
2 ปีกว่าบ่
2 ปี 4 เดือนติ
ความสูงเท่าใดแล้วเนี่ยตาเนี่ยจะว่า
ความสูงประมาณ 140 กว่าๆ หน่อย
ยาวพร้อมเนาะตัวนี้เนาะ
เออ
พี่น้องเบิ่งดูครับ เราเริ่มสายพัฒนาจากอันแม่
แม่นั่นแหละแม่
แม่เล้เนี่ย
เออ
แม่เพิ่นสูงเท่าใดน่ะตา
103 132 130
โอ้ ให้ลูกอย่างงามเลยเนาะ
เออ
เนี่ยพี่น้องควายพื้นบ้านก็ให้ลูกดีเลยครับ พ่อพันธุ์ดีกับลูกดีเนาะตาเนาะ
เออ อยู่กับพ่อพันธุ์
อีกแม่นึงเนี่ย นี่ครับ แม่นี่ของก็ออกลูกเด้เนี่ยแม่นบ่ตา
เออ นี่หมอล่าเนี่ย
นี่พันธุ์มูล่า
เออ ไอ้ควายนิโกบ้านเฮานี่ละ เอิ้นละ
นิโก แต่ว่าเป็นลูกครึ่งไทยแน่บ่ครับนี่
โอ้ย ก็ลูกครึ่ง แม่มันก็ธรรมดา
โหดนะ อ๋อ ตัวนี้อยากเป็นนางเอกอยู่เด้อตัวนี้
มันต่างกิน
โอ้ ในท้องบ่มีแล้วบ่ หรือว่า
นี่เด้
โอ้ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว พี่น้อง
เป็นตัวแม่
เป็นตัวแม่
สามแม่เลยเด้
โอ้ หมานลูกสาวด้วยซั่นนะ
เออ นั่นเด้ นี่ แม่นึงอะ ลูกมันน่ะ
นี่ติ
นี่กับแม่นึงเนี่ย ลูกมันน่ะ
ลูกเพิ่นเบิดเลยติ
เออ
ได้แต่ลูกสาว
ได้แต่ลูกสาวสามเลยเด้
อ้าว มันเป็นนำแม่บ่ หรือเป็นนำหยังตา มันคือได้
โอ้ย แต่ลูก บางหนึ่งมีแต่ตัวผู้
บางหนึ่งมีแต่ตัวผู้
เออ
เป็นในรอบปีติ
เออ
เพิ่นผู้เล็กนั่นก็ให้ลูกแม่เบิดติ
แม่สองเลยนั่น นั่น นั่น ลูกมันน่ะ
อันนั้นเล่าได้คือตาแต้มงามแท้น่ะ
อ๋อ ก็บิ๊กอุทัยคือกัน
บิ๊กอุทัยคือกัน
เออ
ลูกสาวคือกัน
เออ
แม่เล้ให้ลูกสาวเบิดเด้อพี่น้อง ว่าลูกสาวเพิ่นเบิด <laughs> แม่นี่ก็ลูกสาวนี่ติลูกเพิ่นคือกันติ
เออ นี่ลูกอะ
ทั้งสามตัวเนี่ย
สามตัวเนี่ย
ผมว่าให้ลูกถี่แท้ตา
เอาก็ปีละลูกเนาะ
ปีละลูกเลยติเนี่ย
เออ
แม่เพิ่นสูงปานใดเนี่ย ควายพันธุ์เนี่ย
อันนี้ 136 คือกัน
136 กำลังดีเนี่ยเนาะ สายพัฒนาแต่ว่าให้ลูกสามตัวนี่เล่าใดเนี่ย
เออ พ่อเดียวกันเบิดน่ะ
พ่อเดียวกันเบิดเลย
เออ
พ่อใดล่ะพ่อเดียวกัน
พ่อไอ้ควายบริษัทนั่นล่ะ
โอ้ย กรมปศุสัตว์
เออ
แสดงว่าดีอยู่ด้วยเนาะ ได้ลูกสาวเบิด
เออ
ตาแต้มแจ่มจ้ำเบิดเลย ว้า สองตัวนี่มันไล่เลี่ยกันแท้ตานี่ แม่เดียวกันแท้บ่
<laughs> ก็แม่เดียวกันเนาะ
ให้ลูกถี่แท้เนาะ คุณแม่นี่เนาะ
บ่ ตัวนี้มันสิใหญ่เด้
เนี่ย
ใหญ่ก็เย่อยู่นี่
โอ้ มันสิใหญ่
เบิ่ง ไวกว่า มันสิเพียงเย่แล้วเด้น่ะ
ผมก็เลยสงสัยว่ามันคืออันสิใหญ่ทันกันไวแท้
เออ มันก็ใหญ่ทันกันเนาะ
แต่ในรอบปีเนี่ยเนาะ
เออ
คนผู้นี้นี่
จักหน่อยมันสิสูงกว่าเขาหมดเลยน่ะ
ออกได้จากมื้อแล้วตา มันก็นอนอย่างเดียวนี่
อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าพี่น้องนอน เออ อันนี้เดี๋ยวสายเดียวกันเบิดบ่
เออ ลุกเลยแม่ไว้ ลุก
เพิ่นหนาว โชว์ นอนลี่อย่างเดียวพี่น้อง
ลุกโชว์ หยอกเขาดีดีเด้น่ะ
โอ้ สายสิเกี่ยวคอ
ไปลุกเว้ย
ไปหน่อยเด้ เพิ่นมักหยอก ลุก เพิ่นมักอ้อนไปซั่นละ
เออ
โอ้
ส่วนเขาตึงตัง
ลูก ตึงตัง ลูกอีแม่เล้ตัวนี้งามเด้เนาะตาเนาะ เออ ตัวแม่คือกันติ
เออ ตัวแม่ในห้อยมาเห็นนี่ ลูกตัวใดน่ะ ว่าซั่น
งามงาม เพิ่นนอกเกี้ยงคนล้น
เออ เอาคือ อย่ามาสนลูกแม่
เอาคือสนลูกแล้วบ่ฮักลูกติ
โอ้ มันสนว่ามันยานม
โอ้ มันสิเซานมแล้ว
มันเซาแล้ว
ติตัวนั้นก็ลูกแม่เล้คือกัน
เออ บ่ ลูกญี่ปุ่น
โอ้ ลูกอีตัวพุ่น โอ้ เจ้าหมานลูกสาวเบิดด้วยซั่นเนี่ย
เนี่ยควายผู้นั่น
โอ้ นั่นติ ควายผู้
ตัวเดียว
ควายผู้ตัวเดียว
เออ นั่นนี่
หมานแฮงเนาะเจ้านี่เนาะ
เออ
พุ่นเด้มลูกใดซั่นเอาไปกินอยู่ไกลๆ พุ่นน่ะ
เนี่ย
ครับ
ลูกอีจ้อยตัวนั้นเนี่ย
โอ้ ลูกพุ่นน่ะ ตัวแรกพุ่นน่ะ
ว่าเนี่ย เนี่ย
โอ้ เนี่ย
เออ
พุ่นตัวหนึ่งอยู่ในป่าพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะ
เออ อีตัวนั้น
โอ้ เราได้แต่ลูกสาว มีตัวผู้น้อยอยู่ตัวเดียวนี่ไง
เนี่ย ตัวเดียว
เนี่ย ตัวผู้น้อยอ่ะ
เออ
เนี่ย ตัวนี้ได้ลูกแม่ใดซั่นนี่
ไหน
ตัวนี้ตัวผู้
ตัวผู้ลูกอีพุ่นเด้
ตัวแรก
โคคามพวก
แล้วตัวในป่าหญ้านั่นลูกตัวใดซั่นน่ะ
ลูกสีเนี่ย
เนี่ย ลูกตัวที่สองเนี่ย
เออ ตัวที่สองน่ะ
เบิ่งดูพี่น้อง ควายเรามี <laughs> รุ่นใหญ่แล้วบ่แล้ว รุ่นน้อยก็งามเบิดสุโตเนาะ ตาพุ่นน่ะเนาะ
เออ
พุ่นน่ะ ลูกสาวก็หลาย
ปีหน้าถ้ามาชมลูกไอ้สายใบหยก ปีหน้า
สายใบหยกติ
ครับ
เอาเบิ่งตัวผู้น้อยตัวนี้อายุจักเดือนแล้วเนี่ย คือหน้าตางามจิ้มลิ้มดีแท้
ปี 1 เดือนครับ
ปี 1 เดือน
ครับ
พ่อใดครับเนี่ย
พ่อไอ้สายอุทัยนี่แหละ
สายอุทัยเลยเนาะ
ครับ
เบิ่งพี่น้อง เขาก็งาม ตาแต้มแก้มจ้ำงาม ถึงเพิ่นจะออกกล้องพร้อมเด้เนี่ย เพิ่นฮู้เด้เนี่ย ชื่อหยังตา ตั้งชื่อบ่เนี่ย
บ่ทันตั้งชื่ออยู่
บ่ทันตั้งเลย อนาคตจะเอาไว้เป็นพระเอกประจำคอกบ่ตา
บ่
เอ้า คือบ่ไว้
โอ้ย อักอ้ายมันยังมีกว่านี้
เนี่ย ยังบ่ไว้อีก
เออ
เอาไว้แต่ตัวแม่ด้วย
มันนั่นวะ มันบ่ดี
มันเป็นหยัง
มันบ่ดี คือว่ามันสายเลือด
โอ้ เพราะว่าของเจ้ามันสายเลือดเดียวกันเบิดแล้ว
เออ
เขาก็เลี้ยงโชว์ไว้ผสมให้ผู้อื่นว่า
บ่ โอ้ย มันเขาก็บ่พูดล่ะ บักไอ้เบิ่ม บักหยังบ่ล่ะ
โอ้ แสดงว่าตัวนี้ แสดงว่าเจ้าสิปล่อยอยู่วันเถาะ
ปล่อย
เนี่ย เดี๋ยวพี่น้องค่อยเบิ่งกันคลิปต่อๆ ไปเด้อครับ ผู้ใดผ่านมาคลิปแรกแล้ว
ควายผู้
จากการเลี้ยงควายมา 5 ปีนี่มันดีจังได๋ตา เว้าสู่เพิ่นฟังดู เลี้ยงมานี่ดีหม่องใดแน่ เลี้ยงควายได้ดีกว่าอ้อยหม่องใด
เลี้ยงควายนี่ก็ดีอยู่ด้วย
ครับ ดีแนวใด
เลี้ยงผู้เดียวได้
เลี้ยงผู้เดียวได้ 10 กว่าตัวเนี่ยเนาะ
เออ
มีเวลาไปทำอย่างอื่นพร้อมบ่
เออ มี
เลี้ยงเงินใช้เดี๋ยวพอบ่ คือเฮ็ดอ้อยบ่
พอ พอ
ขายปีละตัวสองตัวก็พอละ
บ่ ห้าตัวบ่
ที่
ตัวละ 20,000 น่ะ
ตัวละ 20,000 เลย
เออ ได้ปีละแสนอยู่เด้อล่ะ
ได้ปีละแสน ได้ซ้ำอ้อยเลย แต่ว่าขายควายมันยังคือเก่าเด้ บ่ได้ไปลงทุนอ้อยแม่นบ่
มีแต่เจ้าของใช้เบิด
มีแต่เจ้าของใช้ ขายอ้อยแล้วต้องเอาไปให้อ้อยใช้อีก
เออ
นี่พี่น้องเห็นบ่
คือไปให้อ้อยกินครึ่งหนึ่งพุ้นละ
ให้อ้อยกินกลับคืนอีก
เออ
ขี้ฝุ่นก็ได้ขายบ่ตาซุมื้อเนี่ย
โอ้ ขี้ควายเขาจองหลายแล้วดิ
ติยังบ่
100 กว่าถุงบ่
โอ้ ถุงละจักบาทครับบ้านเฮาเนี่ย
ถุงละ 25 ครับ
ถุงละ 25 สี่ถุง 100
ครับ
มากวาดเอาเองบ่หรือเจ้ากวาดไว้เพิ่น
ก็กวาดเอาเอง
นี่แหละครับ
สี่ถุง 100
แต่เก่าคือได้ข่าวว่าขายฮอดหญ้าพุ้นเจ้าบ่แม่นหรือ
เออ ขายแผ่นโกล่า ขายหยังไปเบิด
ไปเบิดเลย เนี่ยครับ เป็นอาชีพ
มันมีคนเฮ็ด มีคนเฮ็ดหญ้านะหด
ครับ
ก็
เป็น
ลูกชายบ่อยู่ก็เลยนั่นเนาะ
ตอนนี้ลูกชายลาวบ่อยู่พี่น้อง เจ้าของ
หญ้าก็ตายแล้งเนาะ
หญ้าตายแล้งเลย เจ้าบ่ดูแลพร้อมเว้ย เลี้ยงควาย
เพิ่นมา พร้อมเว้ย เพิ่นมาหาซื้อเลี้ยงอย่างเดียวเลยนะพันหญ้า มันบ่มีขายเพิ่นว่า
โอ้ แต่แล้วเลี้ยงควายสบายเลย ค่านอนแต่เว็นบ่หดหญ้าแม่พี่น้อง
เออ
นี่แหละครับ เป็นแรงบันดาลใจเนาะตาเนาะ
เออ
เบิ่งควายเราดูพี่น้องบักหลายตัว ผมถ่ายบ่เบิดดอกว่ามันอยู่ในป่าหญ้าก็มีเนาะหั่นเนาะ
เออ
บ่ครับ เบิ่งบริเวณฟาร์มเรา พอเราว่าของก็น้ำท่วมของก็ย้ายมาบ่ตา
เออ ของก็ย้ายมาแต่โคกบ่ล่ะ
โอ้ ปีนี้ฝนดีหลาย น้ำรวดเบิดเลย โอ้ย บ่มองเนี่ย
คูเหยียบท่วมแม่
นั่นน่ะ โอ้
ไอ้นี่ท่วมนี่น่ะ
เนี่ย
ในคอกควายน่ะ
คอกนี่ท่วมหมดเลย
เออ ท่วมมาเบิด
พี่น้องเบิ่งดู เราก็เลยอพยพควายไป อพยพเมื่อน้ำท่วมหรือคาดการณ์ล่วงหน้า
ก่อน
ก่อนพอดีติ
เออ
คันซั่นควายลอยไปนำน้ำละแม่นบ่
<laughs> ควายได้นอนทั้งคูพุ่นแล้ว
เอาครับ นี่ล่ะคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างอาชีพใหม่เนาะครับเนาะ
ครับ
ใครอยากเลี้ยงควายเป็นอาชีพเสริมหรืองานอดิเรกสำหรับผู้มีเงินเนาะตาเนาะ
เออ
เอา ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ 13